เมื่อวานน้องไบรท์และทีมงานจะดูดีใจที่พี่ได้ร้องเพลง อ่าผมร้องเป็นประจำอยู่แล้วไม่รู้เหรอ วันนี้นี่ก็ร้องได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้คุย เมื่อวานนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศคือปามี่เนี่ยเขามีความเป็นศิลปินแนวตั้ง เพราะฉะนั้น ด้วยความเคารพมันต้องหน่วงเวลานิดหน่อย
ค่ะ
มันไม่สามารถจะกระชับชุบชับชุบชับ
ค่ะ
แต่มุกนี่กระจงกระจายเลยเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
หลายท่านดูปามี่เมื่อวานนี้เป็นยังไงใช่ไหม <laughs> ศิลปินแนวตั้งนี่
ใช่ ถามว่าแนวไหน
มาเจอศิลปินแนวนั่งอย่างพี่
<chuckles>
ศิลปินแนวนั่ง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
บัตรเป็นยังไงเมื่อวาน
โซเอาไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองรอบการแสดงค่ะ เมื่อวานนี้คุณปามี่โพสต์
อืม
ขอขอบพระคุณมิตรรักทุกท่านอย่างสุดซึ้งนะคะ
อืม
มิตรรักทำโซเอาทั้งสองรอบการแสดงค่ะ
อ่า ท่านผู้ชม
ยินดีกับคุณปามี่ด้วยนะคะ
อ่า ปามี่พี่รอญาติเทียมเธออยู่
<laughs> ชุดที่คุณผู้ชมเห็นคุณปามี่ใส่เมื่อวานอ่ะ
โคตรหนักเลย
หนักมากเลยเป็นเหตุผลว่าเมื่อวานทำไมคุณปามี่ขอนั่งจะเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมคะเธอจะนั่งเพราะเธอบอกมันหนัก
ใช่ มันหนัก
จริงๆมันมีกางเกงด้วย
ดีนะไม่ใส่มา
มันเป็นชุดที่เข้าเซตกัน
จับเตะฟุตบอลเลย
ออกแบบมาเอง
ฮะ
อ่ะมีภาพไหม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เผื่อไม่มีใครได้ดู
เรารอท่านผู้ชมกระตุ้นท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไหน อ้าว
<chuckles>
เอ่อพี่มี่เตรียมอ่านข่าวเลย รอดูเลยรอดูเดี๋ยวจับจังหวะกันนิดหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่นานหรอกนี่ แล้วทราบปรากฏการณ์ร้องเพลงหันหลัง ปามี่เขาไม่รู้เหรอ YouTube เขาเคร่งครัดเรื่อง ลิขสิทธิ์มาก
ปามี่พี่มี่อาจจะงงไงว่า
ฮะก็มีตัวร้องอยู่ตรงนี้ทำไมถึงจะโดนมีไม่เข้าใจเหรอ
ต้องบอกให้แกมมี่ปลดล็อกให้ก่อน
โดนทุกคลิปใช่ไหม
เอาที่เราที่ร้องไปนั่นเหรอคะเพราะว่าร้องตรงคีย์ใช่ไหมคะ
เมื่อวานก็โดนเหรอ
พี่ฮงบอกเมื่อวานโดน
ปามี่ ปานเจริญ เมื่อวานยังโดนเลย
ขนาดไม่มีดนตรีนะ
นี่ไม่ปลิว เคราะห์ดีใช่ไหม
เขาดีที่ไม่ปลิวแต่โดนเคลม
นี่เดี๋ยวถ้าเปิดโดนอีก
ไม่มีดนตรีก็โดนเคลมได้ด้วยเหรอคะเพราะว่าเป็น เป็นคนที่ร้องตรงคีย์ถูกเป๊ะอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ อ๋อ
ฮะท่อนสั้นๆน่ะนะคะ
ท่านรัฐมนตรีสุภมาศยังโดนเป็นไปได้ยังไง นั่นคือสุดยอดของวิชาการหลบลิขสิทธิ์แล้วนะ ไปไม่ได้ยังไง ไม่เอาเอาใจเย็นสักนิดหนึ่ง วันหลัง
เออ